สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาดัดแปลง พัดลม ธรรมดาจากบูชให้เป็นลูกปืนนะครับ อันนี้เป็นพัดลมสิบหกนิ้วครับแล้วก็ชมไปพร้อมๆกันนะครับก็บางส่วนก็จะตัดออกนะครับเพราะว่าระยะเวลานี่ยาวมากนะครับ ถ้าหากว่าท่านชมแล้วก็อย่าลืม กดชอบใจ นะครับ ก็ชอบใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก คือพัดลม เปลี่ยน แกนตรงนี้นะครับติดเลยจะเปลี่ยนเป็นบูทครับจะเปลี่ยนเป็นบูทนี่บูทได้มาแล้ว ใส่บูทเดี๋ยวต้องแปลงกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราชมกันต่อไป พัดลม จี อี โอ สิบหกนิ้ว นะครับ ไขควงหนึ่งตัวจัดไป นี่ ตรงนี้ระวังโอ้ยนี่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 พอดีใบมันถอดยาก กล้องไม่ซูม ก็กินมือไปแล้ว น็อต น็อตตัวนี้นะครับอีกสี่ตัว ตัวล่างตัวบน อ่าถอดตัวนี้ถอดตัวนี้ ถอดน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดคลิปตัวนี้ เราก็จะถอดออกมาเพื่อที่จะใส่บูทแปลงบูทใหม่นะครับ ขยึกขยือขยึกขยือ คลิปตัวนี้ ใช้ตะปูเนี่ยนะครับตอกส่ง เอามาแล้วก็ตอกส่งออกไปใช้ค้อนเคาะเบาๆนะครับ ก็จะออก ออกมาแล้วเก็บไว้ดีๆนะครับอย่าหาย <laughs> อ่าก็มีกระบอกนี่ลงไปเก็บไว้น็อตต่างๆ อาจจะเก็บไว้อย่างนี้นะครับเก็บไว้อย่างนี้กันลืม ก่อนหมุนน็อตสี่ตัวออกก็เอามือจับไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ ตัวประกบมันจะหลุดออกจากกันก็ให้น็อตออกก่อนนะครับ สี่ตัว ครบแล้วนะครับมาดูข้างล่างตรงนี้นะครับก็ หมุนไว้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมันจะลืม ครับเดี๋ยวก็จะดึงออกจากกันนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนบูทต่อไปแปลงบูทเป็น เป็นลูกปืนนะครับแปลงบูทเป็นลูกปืน ลูกปืนที่เราสั่งมาแล้วจาก ออนไลน์นะครับที่ไหนก็ได้ ครับตอนนี้เป็นบูทเน่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะแปลงใส่ลูกปืนตัวนี้เข้าไปนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแทนลูกปืนจะหมุนตลอด นะครับเราจะแปลงตรงนี้ ส่วนทั้งนี้อีกข้างหนึ่งก็ยังอยู่ในชุดอยู่เดี๋ยวเราค่อยถอดออกมานะครับ มาดูไปด้วยกัน ก็ได้โคนออกมานะโคน ต้องมีการมาร์คโคนด้วย คงยาวอยู่นะครับคงยาวอยู่ทำยากทำยากทำไงจะถอดตรงนี้ได้ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ มีน็อตอยู่เนี่ยนะครับมีน็อตตัวหนึ่งผมหมุนน็อตออกคลายออกหน่อยหนึ่งก็ยกออกนะครับ ก็ถ่ายให้ดูขั้นตอนเท่านั้นนะครับหมุนเองนะครับ เพื่อถ่ายมือเดียว พอหมุนน็อตตัวนี้ออกหมุนน็อตตัวนี้ออกแล้ว หมุนคลายออกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ยกออกได้นะครับแล้วก็มาทำงานได้ต่อไปนะครับ เก็บรวมๆกันไว้ต่อไปก็มีอุปกรณ์หน่อยนะครับเป็นหัวเขาเรียกว่าหัวอะไรหัว หัวคลึงนะครับกับสว่านไฟฟ้า แบบแบตเตอรี่นะครับ คลึงตรงนี้ให้มันใหญ่นะครับ ครับมันจะพอดีนะครับมันจะพอดี อ่าเดี๋ยวดู ตัวนี้มานะครับ อ่ามันจะพอดีกับตัวนี้ อ่า เอาตัวนี้ลง นี่ เห็นไหมพอดีเลย ต่อไปเราก็ไม่ต้องมีบูทมีอะไรตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ การตอนนี้ ก็การรื้อก็คงจะง่ายแต่เราต้องหา สว่านตัวนี้หัวแบบนี้นะครับหัวที่เป็ดมันเนี่ย มันมันอันนี้ยี่สิบแปดนะครับ เบอร์เบอร์ยี่สิบแปดนะครับสำหรับหัวตัวนี้ มันจะพอดีนะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็เล็กกว่านี้ก็มันจะไม่พอดี อันนี้นะครับก็เท่านี้แหละหลักการมันนะครับ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปประกอบเข้าประกอบเข้าเป็นก้อนมอเตอร์ยังไม่ประกอบนะครับเราลองดูก่อนว่า
มื้อแลงว่างบ่
มันหมุนไหมนะครับ
อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย
ก็เสียบปลั๊กไฟครับ
เลิกงานนัดกัน
หมุน
ปากซอย
เบอร์หนึ่งครับ
ให้ออกมาคอยที่เก่า
เบอร์สองครับ
อ้ายโทรมานะ เพราะใจ
เบอร์สามครับ
ห่างนานย่านสัญญาเก่า ถูกเจ้ามาทำกินใจ
ก็
ย่านหาเปลี่ยนไป
คิดว่า งานน่าจะจบแล้วนะครับ
คิดหลายยามอ้ายอยู่ห่าง
อุปกรณ์ยังกระจัดกระจายอยู่ โอ้ทำแค่นี้ ก็ยากอยู่นะครับยากอยู่ ต้องใช้ฝีมือความพยายามนะครับ ก็ต้องมีเครื่องมือตัวนี้สำคัญนะครับตัวที่จะเจาะ เจาะใส่ ลูกปืนนะครับสำหรับลูกปืน สำหรับลูกปืนมันก็มีเบอร์ของมันอยู่นะครับตรงนี้ เป็นหก หกสองแปด แซด นะครับตอนนี้หกสองแปด แซด เป็นสำหรับสิบหก สิบหกนิ้วครับแต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็น อ่าเป็นเป็นของแปด มัน มันจะต่างกันนะครับมันจะต่างกัน ตัวนี้ก็คงเป็น หกศูนย์เก้าหรืออะไรเนี่ยนะครับที่เป็น สิบแปดนิ้วนะครับมันจะใหญ่กว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะซื้อก็ดูๆนะครับก็ทดลองขอบพระคุณมากครับสำหรับท่านที่รับชมมาตลอดนะครับก็ขอให้กด ชอบกดหัวใจ ซับสไครบ์ อะไรทำนองนั้นนะครับขอบพระคุณมากครับ